สวัสดีครับคุณผู้ชม Headlightmag คลิปทุกท่านครับ jimmy ธนเทพธเนศนิรสัยครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2003 โตโยต้าซุ่มพัฒนารถยนต์อเนกประสงค์สำหรับตลาดอินโดนีเซีย ภายใต้รหัสโครงการ UIMV ออกมาครั้งแรก ในชื่อว่า Toyota Avanza รถยนต์รุ่นนั้นเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมปี 2004 แล้วก็มียอดขายสะสมไปได้เยอะพอสมควร แต่แน่นอนครับวันเวลาก็เปลี่ยนไป เทคโนโลยีของรถมันก็อัปเกรดตามกันไป Avanza รุ่นเดิมนั้น สร้างขึ้นบนโครงสร้างของ Daihatsu Terios รุ่นเก่าตั้งแต่ปี 1997 เทคโนโลยีเหล่านั้นณวันนี้เก่าเกินไปแล้ว มาวันนี้ Toyota ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Avanza เดิมๆทิ้งไปทั้งหมด พร้อมกับการออกแบบรถยนต์รุ่นใหม่ขึ้นมา บนโครงสร้างวิศวกรรมแบบใหม่ ขับเคลื่อนล้อหน้า และเปลี่ยนชื่อรุ่นจากเดิม Avanza มาเป็น All New Toyota Veloz Toyota Veloz นั้นเปิดตัวพร้อมกับ Toyota Avanza ในอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2021 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับ อธิบายให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าใจกันนิดหนึ่งว่า Veloz นั้นเนี่ยถือว่าเป็นเวอร์ชัน Sporty ขึ้นของ Avanza เดิมนะครับ แต่ทีนี้ Toyota Motor ประเทศไทยมองว่าถ้าจะเป็นรถรุ่นใหม่ทั้งที ในเมื่อมีการเปลี่ยนโครงสร้างงานวิศวกรรมจากเดิมที่เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง มาเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็มีการเปลี่ยน packaging ของรถทั้งคันเสียจนกระทั่งแตกต่างจากรถรุ่นเดิมขนาดนี้ Toyota เลยมองว่าไหนๆก็ไหนๆเปลี่ยนชื่อรุ่นซะเลยดีกว่า Toyota เลือกที่จะทำตลาด Avanza ใหม่ในชื่อ All New Toyota Veloz แทนนั่นเอง All New Toyota Veloz ถูกออกแบบขึ้นภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า Proud Active นะครับ โดยเส้นสายภายนอกนั้นมีธีมงานดีไซน์ที่เรียกว่า Emotional and Rough ตัวรถนั้นมีขนาดภายนอกยาว 4,475 มิลลิเมตร กว้าง 1,750 มิลลิเมตร สูง 1,700 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 2,750 มิลลิเมตร Ground Clearance นั้น 205 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน 43 ลิตร All New Toyota Veloz ใหม่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นตัวถังที่เรียกกันว่า DNGA หรือ Daihatsu New Global Architecture ซึ่งเป็นพื้นตัวถังที่พัฒนาต่อเนื่องมาจากพื้นตัวถัง TNGA ของ Toyota เน้นในเรื่องของการลดต้นทุนลงมาเล็กน้อยเพื่อที่จะสามารถทำให้สร้างรถยนต์รุ่นใหม่ขึ้นมาได้ในราคาที่สามารถจะแข่งขันกับตลาดได้ งานออกแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นงานออกแบบใหม่ล่าสุด ส่งตรงมาจาก design studio ของ Toyota ทั้งในญี่ปุ่นและก็ในอินโดนีเซีย ความแตกต่างจากรถยนต์รุ่นเดิมนั้นแทบจะเรียกได้ว่าแทบจะทั้งคันนะครับ เริ่มกันจากชุดไฟหน้าที่เป็นแบบ LED นะฮะ แล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับ รวมทั้งมีไฟตัดหมอกเสริมมาให้ กระจังหน้าก็มาในสไตล์แบบสมัยนิยมนะครับ แต่ว่าในรุ่นพรีเมียมตัวนี้จะพ่นเป็นสีดำเงา ขณะเดียวกันเนี่ย ตั้งข้อสังเกตว่า ใน Avanza รุ่นเดิมเนี่ย ฝากระโปรงหน้ามันจะค่อนข้างลาดลงเพื่อที่จะให้feeling ความเป็นมินิแวน แต่ด้วยรสนิยมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ณวันนี้สังเกตได้เลยว่าดีไซน์บริเวณนี้เนี่ยจะสูงขึ้นและจะชันขึ้น เพื่อให้มีความรู้สึกแบบรถยนต์ SUV เสริมเข้ามามากขึ้น เพื่อให้เป็นไปตาม feeling แล้วก็ความต้องการของลูกค้าและผู้บริโภคในอินโดนีเซีย และในโซนอาเซียน รวมทั้งประเทศไทยด้วยที่คาดหวังว่าอยากจะเห็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง แต่มีรูปทรงที่แตกต่างจากมินิแวนแบบเดิมๆ ส่วนล้ออลลอยนั้นนะครับสำหรับรุ่นพรีเมียมนั้น คราวนี้ให้มาเป็น Turanza นะครับ T005A ด้วย โอ้ ใช้ได้เลยทีเดียว ขนาดไซส์ยางนั้นอยู่ที่ 205 50 R17 นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ สีตัวถังที่คุณเห็นนี่เป็นสีแดงเบอร์ใหม่ล่าสุด ซึ่งไม่เคยมีใช้ในรถยนต์โตโยต้าที่ประกอบในประเทศไทยมาก่อนนะครับ นอกเหนือจากนี้รุ่นพรีเมียมเนี่ยก็จะมีกระจกมองข้าง พร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีกล้องมองภาพด้านใต้ รวมทั้งมีคิ้วประดับสีดำตรงนี้นะครับ เป็นคิ้วกันกระแทกเพิ่มขึ้นมาให้ เพราะว่าอันนี้รุ่น Smart จะไม่มีนะครับ แต่รุ่นพรีเมียมจะมีมาให้ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นโดยส่วนตัวผมเนี่ย หลังจากที่เห็นภาพครั้งแรกเนี่ยใจจริงอยากจะให้เส้นตรงนี้มันลากเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง แล้วก็ดันจบตรงนี้ เพื่อที่จะเพิ่ม proportion บริเวณตรงนี้ให้มันเยอะ ขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วมันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ LED มาในสมัยนิยมเลยก็คือลากกันยาวๆ ไปจนกระทั่งจดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้มีแผงทับทิมด้านหลังเสริมมาให้ สปอยเลอร์นั้นออกแบบให้เป็นชิ้นเดียวกันกับฝาท้ายเลยนะครับ แต่ว่าไฟเบรกดวงที่ 3 นั้นย้ายมาอยู่ข้างในแทน มีไล่ฝ้าให้ไม้ปัดฝนหลังมาให้ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ในบริเวณด้านหลังเป็นเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้นะครับ ส่วนประตูด้านหลังนั้นนะครับ ถามว่าเปิดไฟฟ้าไหมไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะ ก็ยังคงเป็นแบบ ยกขึ้นธรรมดา ไม่มีปุ่มไฟฟ้าใดๆมาให้เลยนะครับ แต่ฝาท้ายน้ำหนักโอเคนะฮะ เท่าที่ดู เอาละครับทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศในห้องโดยสารกันดีกว่าว่ามันจะแตกต่างจากรถรุ่นเดิมมากน้อยขนาดไหน เรื่องแรกที่อยากจะให้ดูก็คือเรื่องของน้ำหนักประตู บอกเลยว่า feeling เนี่ย มันต่างจาก Avanza เดิมอย่างชัดเจนเพราะ Avanza เดิมเนี่ย feeling การเปิดประตูมันจะป้องแป้งหน่อยนะครับแต่อันนี้พอจับปุ๊บเนี่ย กึ๊บ แค่คุณดึงมาเนี่ยน้ำหนักมันต่าง น้ำหนักต่างจริงๆนะครับและมันไม่ได้เป็นแค่ประตูคู่หน้าด้วยนะไอประตูคู่หลังน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าคู่ด้านหน้าเนี่ยมันจะหนักกว่ากันนิดนึงส่วนด้านหลังเนี่ย โอเคผมถือว่าใช้ได้นะครับรับได้แต่ว่าคู่หน้าเนี่ยหนักนิดนึงซึ่งถือว่าได้ feeling ที่กำลังดีและผมเชื่อว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย สัมผัสแรกพอจับขึ้นมาปุ๊บเปิดออกมาปุ๊บจะรู้สึกว่าเฮ้ย a little bit more premium นะเมื่อเทียบกับ Avanza รุ่นเดิม ในจังหวะที่เราก้าวขาขึ้นไปนั่งเนี่ยนะครับ พบเลยว่าการขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นเยอะ ผมไม่จำเป็นต้องก้มหัวลงเยอะเท่าไหร่ นะครับช่องประตูออกแบบมาได้ค่อนข้างกำลังดี เข้ามานั่งปุ๊บ เบาะนั่งเนี่ย มันสามารถจะปรับสูงต่ำได้เยอะพอสมควร เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งสูงสุดก่อนนะฮะ สูงขนาดนี้นะครับคนที่ตัวเตี้ยประมาณสัก150กว่าๆเนี่ย ก็น่าจะยังขับได้นะฮะนี่คือตำแหน่งของสูงสุดนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูว่าตำแหน่งที่ต่ำที่สุดจะเป็นยังไงนี่คือพยายามจะกดลงอย่างรวดเร็ว ก้านตรงนี้เล็กลง ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการลดต้นทุนนะฮะแต่ว่ามันก็ยังคงใช้งานได้ดีอยู่ ตำแหน่งเบาะนั่งต่ำสุดนั้นต่ำกว่า Xpander คู่แข่งสำคัญนิดเดียวนะครับ แต่ว่าในภาพรวมแล้วถือว่าใช้ได้อยู่นะทีนี้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ3ก้านแล้วก็ชิ้นตรงนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมค่อนข้างสวยแล้วก็ประดับด้วยลาย piano black ตามสมัยนิยมมีแผงสวิตช์ multifunction นะครับควบคุมทั้งบนหน้าจอแล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงควบคุมระบบโทรศัพท์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสามารถจะปรับสูงต่ำแล้วก็เลื่อนเข้าหาตัวได้เป็นแบบ telescopic เลยเพียงแต่ว่าระยะยืดหดเนี่ย ยืดหดโอเคนะฮะแต่ระยะสูงต่ำเนี่ยก็ยังนิดนึงว่ามันน่าจะเยอะกว่านี้นิดนึงแต่สำหรับผมก็ถือว่าก็พอได้แหละ ตรงช่องแอร์เนี่ยนะฮะที่วางแก้วตรงนี้เนี่ยมีเรื่องดีไซน์ที่ผมว่างงอยู่เหมือนกันคือ ในขณะที่ ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายทำออกมาเป็นลิ้นชักนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าฝั่งของคนขับนั้น จะตั้งมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ จริงๆน่าจะทำเป็นลิ้นชักซะตั้งแต่แรกเลยแต่ก็ยังว่าแหละครับมันก็จะมีเรื่องต้นทุนมาเกี่ยวข้องนิดนึงนะฮะแผงประตูด้านข้างตรงนี้เนี่ย วัสดุหนังที่ใช้ก็เป็นหนังแบบที่พบได้ในรถยนต์อีโคคาร์ทั่วๆไปนะครับก็ไม่ได้บุนุ่มมาขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตัดกับโทนสีที่ค่อนข้างจะดีและอันที่จริงแล้วเนี่ยมันมีไฟ ambient light ซ่อนอยู่ด้วยนะครับเป็นไฟ ambient light สีฟ้าเพื่อจะสร้างบรรยากาศในตอนกลางคืนส่วนแผงประตูต่างๆนั้นนะครับออกแบบให้วางแขนได้ในระดับที่วางได้ข้อศอกได้สบายพอดีเช่นเดียวกันกับบริเวณกล่องคอนโซลด้านข้างตรงนี้ก็วางแขนวางข้อศอกได้สบายพอดีอันนี้ต้องถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกันกับ Avanza รุ่นเดิมนะฮะ ปุ่ม push start มีมาให้แต่ว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งปกติตรงคอพวงมาลัยไม่ใช่ มันอยู่ตรงด้านใต้ตรงนี้เลย ปึ๊บ กด on ขึ้นมา แต่มีหน้าจอ welcome น่าดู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 โอ้โห ดูแรดนะเนี่ยอันนี้ผมชอบนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าหน้าจอตรงนี้เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนนะครับรูปแบบของหน้าจอได้ ทั้งหมด 4 แบบ โดยที่มาตรวัดความเร็วจะเป็นมาตรวัดดิจิตอลเท่านั้นนะครับ เข็มขัดนิรภัยนะครับ เป็นแบบ ELR 3 จุดนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ก็เป็นเช่นเดิมนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วรถระดับนี้ได้เวลาที่มันต้องปรับระดับสูงต่ำมาได้สักทีหนึ่ง ช่องแอร์คู่กลางนั้นเอาตรงๆว่าดีไซน์มันคุ้นๆ เหมือนกับว่าผมเคยพบเห็นในรถไดฮัตสุบางรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ ถามว่าวัสดุเป็นอย่างไร การกัดขึ้นลายอย่างนี้เนี่ยคือกัดมาสวยนะ ก็คล้ายๆกับพวก Toyota Vios หรือ Yaris พวกนั้นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มีการบุนุ่มมาให้ใด ๆ ทั้งสิ้น อันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นชิ้นงานพลาสติกปกติ ยกเว้นบริเวณแผงตรงนี้ ที่จะเป็นบุนุ่มหุ้มหนังมาให้เพียงนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ Veloz มาให้ กล่องเก็บของก็พอจะใส่ คู่มือผู้ใช้รถได้ แล้วก็น่าจะใส่ได้เพียงแค่นั้นนะฮะ ชุดเครื่องเสียงนั้นนะครับ เป็นจอมอนิเตอร์สีทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ถามว่าคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ไปรอฟังกันตอนที่เราเอารถมาลองขับกันจริง ๆ ดีกว่า ทีนี้มาดูเรื่องของเบาะนั่งกันบ้าง ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า เบาะนั่งนั้นมีความพยายามที่จะปรับปรุงคุณภาพการนั่งรวมทั้ง seat cushion ต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นเมื่อเทียบกันกับ Avanza รุ่นเดิม ข้อแรกเลยนะครับก็คือตัวพนักพิงหลังเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าการที่มีปีกข้างเนี่ยค่อนข้างจะตั้งสูงขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยมันโอบกระชับตัวผู้ขับขี่ได้ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเวลาเลี้ยวเข้าโค้งจริงๆเนี่ยไอปีกข้างตัวนี้ฟองน้ำมันจะค่อนข้างนิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน support อะไรได้ไม่เยอะนักนะครับ แต่แค่ว่าจะสร้าง feeling ให้รู้สึกว่าเอ้ยกระชับขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นะครับ ทีนี้แผ่นหลังนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าพอนั่งเข้าไปจริงๆเนี่ยบริเวณช่วงกลางหลังตรงนี้นะฮะช่วงแถวๆตรงนี้นะครับถ้าคุณดูจากตรงนี้ มันจะจมลงไปนิดเดียว นะครับจริงๆเนี่ยถ้ามันสามารถทำให้มันเรียบไปเลย หรือว่าให้มันนูนออกมานิดนึงได้ก็จะดี แต่ว่าอันเนี้ย ผมว่ามันบุ๋มลงไปนิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าท่านนั่งกันนานๆเนี่ยโอกาสที่จะมีการเมื่อยหลังบริเวณช่วงกลางหลังเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงอยู่นะฮะส่วนเบาะรองนั่งนั้นผมชอบอย่างหนึ่งฟองน้ำที่ให้มาเนี่ยเป็นฟองน้ำแบบนิ่มนิ่มในระดับเดียวกันกับพวกรถซูซูกิเขาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การนั่งมันก็จะสบายนะครับพอสมควร แล้วก็ตัวพนักพิงหลังนี่ก็ใช้ฟองน้ำแบบนิ่มเหมือนกันนะฮะ ความยาวของเบาะรองนั่งเนี่ยก็พอๆกันจนกระทั่งถึงบริเวณขาพับเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งเลยล่ะตำแหน่งนั่งขับผมว่าเขาก็พยายามแก้ปัญหาจากรถรุ่นที่แล้วมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ตำแหน่งคันเกียร์ก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าเฮ้ยใช้ได้นะฮะเอาใจคนที่ชอบขับรถมากขึ้นนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมที่ดีมากเนี่ยถ้าคุณจะดูเห็นไหม ตาผมอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมสามารถจะคลำทุกอุปกรณ์ได้เลยผมรู้เลยว่าปุ่มไหนอยู่ตรงไหนโดยที่ผมไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนักซึ่งอันนี้คือเรื่องที่ดี มันคือเรื่องของการออกแบบ เรื่องของ human interface นะครับ ที่สำคัญทุกท่านอยากให้ดูนะครับนอกเหนือจากจะให้กุญแจรีโมทซึ่งดูเฮ้ยดูสวยนะและเหลือปุ่มอยู่ปุ่มเดียวก็คือปุ่มปลดล็อกเท่านั้นนะครับ มี wireless charger มาให้ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold มาให้สิ่งนี้บอกได้เลยว่าลูกค้า Toyota Corolla Cross เนี่ยคงเคืองทำไม Toyota Veloz ให้มา แต่ทำไม Corolla Cross ไม่ให้อธิบายไว้ให้ล่วงหน้าเลยแล้วกันว่าทีมพัฒนามันคนละทีมกันและญี่ปุ่นที่อนุมัติเรื่องนี้ให้เป็นญี่ปุ่นคนละกลุ่มคนละคนคนละทีมกันไม่ได้ทำงานด้วยกันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแม้ว่าจะอยู่บริษัทเดียวกันก็ตาม ดังนั้น อย่าไปโทษทีมของ Veloz เลยครับไปโทษทีมที่ดู Corolla Cross ดีกว่าว่าทำไมเขาไม่ยอมให้เบรกมือไฟฟ้ามาสักทีแล้วเขาถึงดันให้เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold มาให้กับ Veloz ได้อย่างนี้ ส่วนแผงบังแดดด้านบน ไม่มีกระจกมาให้ไม่มีไฟแต่งหน้าใดๆมาให้นะครับถ้าฝั่งนี้ไม่มีให้เอาฝั่งนี้ดันมีเว้ยเฮ้ย ดันมีไฟแต่งหน้ามาให้ด้วยมีตัวบานพับตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็ช่องเสียบนำบัตร ฝั่งนี้ดันมีมาให้แต่ฝั่งคนขับดันไม่มีก็งงดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนไฟในห้องโดยสารผมชอบมากเลยคือมันเป็นไฟ LED แต่เป็นสีขาวนวลนะครับแล้วก็ใช้วิธีการกดปุ่มเอาแบบนี้ซึ่งก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่ประมาณนึงนะ เดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่นั่งด้านหลังกันจุดเด่นของ Avanza รุ่นที่แล้วก็คือพื้นที่นั่งด้านหลังซึ่งเหมาะมากสำหรับการพาอากงอาม่าไปโรงพยาบาล มาคราวนี้เรามาดูว่าเบาะนั่งของ Veloz ใหม่จะยังคงคุณงามความดีแบบเดิมได้หรือเปล่า โอ้โห อันนี้คือตำแหน่งปกติของเบาะนั่งแถวหลังนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่า ตัวเบาะเนี่ยมันสามารถจะปรับเอนได้นะครับอันนี้สมมุติว่าพับขึ้นข้างหน้านะฮะ พับขึ้นข้างหน้าเสร็จแล้วก็ยก ขึ้นมาได้นะครับแล้วปีนขึ้นไปในเบาะแถวหลังแถวที่3ได้เป็นแบบฟลิป ตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันผมถือว่างานดีไซน์ตรงนี้ทำได้ดีแต่เอาเบาะแถว2ก่อน พับลงมาตัวเบาะก็หนักอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะ ทีนี้ถามว่าปรับเอนได้มากน้อยแค่ไหน อยากจะให้คุณดูตรงนี้นะครับ ปรับนะ ฟึบแบบหู มันเอนในระดับนอนได้เลยเถอะ อันนี้ซีดีนะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเราจะปรับในแบบที่เรานั่งสบายๆเนี่ย การนั่งมันจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะไหนลองดูหน่อยสิ ขึ้นมานั่งบนนี้ฟึบ โอเค พนักศีรษะ เป็นแบบ ฟองน้ำนิ่มนะ แต่ยังไงก็ตามต้องยกขึ้นใช้งาน ทีนี้พอยกขึ้นใช้งานเสร็จปุ๊บมันจะสบายพอดีเลย เฮ้ย โอเคมาดูแผงประตูด้านข้าง แผงประตูด้านข้าง วางข้อศอกได้กำลังดี ช่องวางแก้ว หรือช่องวางขวดน้ำ ยกขึ้นมาจากข้างล่าง ย้ายขึ้นมาไว้ในตำแหน่งแบบนี้แบบเดียวกันกับฮุนไดสตาเรียซึ่งนี่คือตำแหน่งที่ผมว่า ประเสริฐที่สุดสำหรับการวางขวดน้ำการวางแก้วน้ำไว้ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ดีมาก มีช่องแอร์ด้านบนมาให้ด้วยนะครับ ระบบปรับอากาศนะครับเป็น blower ข้างบนมาให้นะฮะมีมาให้ความระดับ 3 ระดับความแรง ส่วนไฟ ในเก๋งก็จะมีตรงนี้มาให้ แผงด้านบนก็ยังเป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ แต่ว่าทำค่อนข้างเนียน ทีนี้มาดูตัวเบาะนั่งกันบ้าง ผมบอกเลยนะครับว่ายังค่อนข้างจะคงความสบายได้ดี และก็เอาใจบรรดาอากงอาม่าที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลได้ เหมือนอย่างรุ่นเดิม เพราะว่า seat cushion เนี่ยมันดูเหมือนจะแบนนะ มันดูเหมือนจะแบน แต่พอเวลานั่งเดินทางเนี่ยถ้านั่งไม่ได้ไกลมากนักเนี่ยอันเนี้ยสบาย เบาะรองนั่งนะครับก็คือมีมุมเงยขึ้นมาในระดับที่เหมาะสมนะครับสำหรับทุกๆคน แล้วก็ที่สำคัญคือ seat cushion นั้นฟองน้ำเป็นแบบนิ่ม สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าทีมออกแบบของ Toyota ทั้งญี่ปุ่นและอินโดนีเซียเนี่ยคิดและทำการบ้านมาค่อนข้างดีคือ ศึกษาวิธีการใช้รถของลูกค้าในโซนละแวกนี้และค้นพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่นั้นจะชอบวางของจุกจิกอะไรไว้ในรถเยอะ เพราะฉะนั้นในปกติเนี่ยด้านหลังของเบาะคู่หน้าเนี่ยปกติเราจะเห็นอย่างมากก็แค่ช่องใส่หนังสือธรรมดาถูกไหมฮะ แต่คราวนี้เขามีช่องใส่ของเพิ่มมาให้นะครับ อาจจะเป็นช่องใส่มือถือนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องใส่ของจุกจิกอย่างเงี้ย แถมเพิ่มมาให้และที่สำคัญไม่ใช่แค่ฝั่งเดียว ให้มาทั้งสองฝั่ง ไม่เพียงแค่นั้นนะครับตำแหน่งของ ที่วางขวดน้ำที่วางแก้วน้ำเนี่ย นอกเหนือจากแผงประตูทั้งสองฝั่งแล้ว ยังมีชิ้นบริเวณตรงด้านหลังกล่องคอนโซลกลางตรงนี้อีกตำแหน่งหนึ่ง ไม่เพียงเท่านั้นยังมีช่องชาร์จ USB นะครับ 2.1 แอมป์ 2 ตำแหน่งนะฮะ ส่วนใครก็ตามที่ถามว่ามีพนักวางแขนสำหรับผู้โดยสารตรงกลางไหมคำตอบคือมันซ่อนอยู่ตรงนี้ คุณต้องดึงเชือกตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดึงเพื่อปลดล็อกเสร็จแล้วคุณก็พับปึ๊ดลงมาตรงนี้ วางแขน เฮ้ยมันวางได้ว่ะ โอเคละ ตำแหน่งแขนตรงนี้มันสูงไปนิดนึง นะครับ แต่ผมว่าสำหรับผมอะโอเคนะครับ มันสูงไปนิดนึงเมื่อเทียบกันกับแผงประตู ด้านข้าง ซึ่งแผงประตูด้านข้างเนี่ยโอเคกว่านะครับ แต่ว่าพอวางตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันแหละ ก็คือวางได้แบบพอสบาย ต้องยอมรับเลยว่าเฮ้ย คราวนี้จุดเด่นสำคัญที่ Veloz ยังคงสืบทอดต่อเนื่องมาจาก Avanza ได้ก็คือไอ้เบาะแถว 2 นี่แหละ ที่คราวนี้นอกจากมันจะนั่งสบายแบบเดิม เอาใจอากงอาม่าไปโรงพยาบาลได้เหมือนเดิม มันยังเพิ่มฟังก์ชัน ในการพับในการปรับต่างๆ ได้ดีขึ้น เมื่อเทียบกับรถรุ่นเดิม อันนี้ก็ต้องขอชมเชยนะ ทีนี้จะพาคุณไปดูว่าแล้วเบาะแถว 3 ล่ะ มันจะเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกัน แน่นอนครับถ้าจะขึ้นเบาะแถว3คุณก็ต้องปีนลงก่อนละอะ แล้วก็ทีนี้ ดันตรงนี้ลงหลังจากนั้น พับเบาะฟึบ ยกฟึบคุณจะเห็นว่าสเปซมันเยอะมากเลยเห็นไหม และที่สำคัญคือด้วยการออกแบบบานประตูนะครับให้มีขนาดกว้างกำลังดีแล้วช่องประตูเนี่ยทำมาค่อนข้างดี นะครับในแง่ของการเข้าออกเพราะฉะนั้นเนี่ยการปีนเข้าออกสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะอย่างผมและตัวใหญ่อย่างผมเนี่ยทำได้สบายมากปีนฟื้นขึ้นมาฮะ ขึ้นมานั่งนี้ปุ๊บ โครม เบาะนั่งแถว3มันสามารถจะปรับได้ พอประมาณนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องเอาไอ้พนักศีรษะนี้ขึ้นมาใช้งานอยู่ดี นะครับมันดูเหมือนจะตั้งชันพอสมควรแต่ในความเป็นจริงแล้ว มันปรับเอนได้นะครับถามว่าปรับเอนได้ขนาดไหน นี่โอ้โห ตำแหน่งปรับเอนได้ค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วหัวผมเนี่ย ก็เฉียวเฉียวกับ เพดานด้านบนอยู่นิดนึงแต่ถามว่าเฉียวเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ แต่ตัวเบาะรองนั่งแถว3เนี่ย เอาตรงๆนะครับสั้น สั้นมากด้วยทีนี้ถ้าจะมานั่งดูเรื่องของเลกรูมกันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า มันก็จะใหญ่โตขึ้นเมื่อเทียบกันกับ Avanza รุ่นเดิมนะฮะแต่ว่า ก็ต้องนั่งกันแบบ พออาศัยเดินทางได้นั่งชันขาแน่นอนนะครับเบาะรองนั่งสั้น แต่ว่าถ้าเผื่อพื้นที่ให้กับผู้โดยสารด้านหน้าได้นั่งกันแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าพอรับได้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ และที่สำคัญคือมุมองศาของพนักพิงหลังเนี่ยมันสามารถจะปรับเอนปรับตั้งได้ตามใจชอบเพราะฉะนั้นเนี่ย มันพอจะหาความสบายจากพื้นที่เบาะแถว3ได้บ้างถ้าคุณเดินทางไม่ได้ไกลนักนะฮะ สำหรับรถอเนกประสงค์7ที่นั่งไซส์เล็กขนาดนี้เนี่ยถือว่า ทีมออกแบบเขาก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วล่ะ พนักวางแขนด้านข้างจริงๆมันก็พอวางได้เพราะมันก็เป็นแผงพลาสติกบังซุ้มล้อปกติแต่ว่ามีช่องวางแก้วน้ำ มาให้ทั้งสองฝั่งฝั่งละ2ตำแหน่งรวมเป็น4ตำแหน่งและที่สำคัญก็คือมีช่องสำหรับวางโทรศัพท์มือถือมาให้ทั้งสองฝั่งนอกจากนี้ด้านหลังตรงนี้ยังมีช่องปลั๊กไฟขนาด12โวลต์แถมมาให้เฉพาะฝั่งขวาด้วยอีกต่างหากนะครับ ทีนี้มาดูดีกว่าว่าตอนปีนลงอ่ะมันจะยากขนาดไหนอ่ะมาดูกัน แฟลปนี้ เฮ้ยปีนลงง่ายว่ะ เฮ้ยถือว่าง่ายว่ะ เรื่องตลกคืออะไรรู้ป่ะไอตอนปีนลงอ่ะทำไมมันง่ายกว่า Toyota Fortuner วะไม่เข้าใจ จุดเด่นของ Toyota Veloz ใหม่ในคราวนี้นะครับก็คือการที่เบาะนั่ง 7 ตำแหน่งนั้นสามารถจะพับได้ในลักษณะที่ Toyota เรียกว่า 7 Seat 7 Flexible นะครับ ตัวของเบาะแถว 3 ถ้าจะพับก็ กดฟึดอย่างนี้กดฟึดอย่างนี้ฟึบ เรียบร้อยแล้วก็ดึงสลักล็อกนะครับปุ๊บ พับไปพับไปนี่เห็นไหม ง่ายได้แค่นี้เรียบร้อย ค่อนข้างจะเกือบจะเรียบเป็น flat floor นะ แต่ทีนี้ ถ้าเป็นเบาะแถวกลางล่ะมันจะเป็นยังไงกันบ้าง การพับเบาะแถวกลางนะครับก็ยกจากคันโยกด้านหลังนี่เนี่ยฮะด้านข้างตรงนี้พับฟึบ ล็อกแค่นี้ นะครับ หรือว่าจะเพิ่มมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับในกรณีที่ว่าต้องการจะใส่จักรยานนะฮะ ทำแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับหรือว่าจะ ล็อกมาอย่างนี้ก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้พื้น ห้องเก็บของมันเรียบที่สุด เท่าที่มันจะเป็นไปได้นะฮะ พับอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็กึ๊บอย่างนี้เนี่ยเพียงเท่านี้ก็ได้พื้นที่ห้องเก็บของที่ราบเรียบ และที่สำคัญก็คือด้านหน้าเนี่ย ยังสามารถเลื่อนเบาะไปได้อีกนิดหนึ่งด้วยซ้ำนะหรือว่าจะปรับเอนลงมาอีท่าไหนก็ สามารถจะปรับให้มัน flexible ได้ ดีงามเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Toyota Veloz ในคราวนี้คือการเปลี่ยนเครื่องยนต์ จากระบบขับเคลื่อนล้อหลังมาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าโดยใช้เครื่องยนต์รหัส 2NRVE เบนซิน 4 สูบ Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 1.5 ลิตร ฉีดจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ EFI พร้อมกับระบบแปรผันวาล์ว Dual VVTi กำลังสูงสุด 106 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 138 นิวตันเมตร หรือ 14.1 กิโลกรัมเมตรที่ 4,200 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหน้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อมกับ Sequential Shift โหมดบวกลบนั่นเองนะครับ โดยมีการปรับปรุงให้อัตราทดเกียร์นั้นกว้างขึ้น แล้วก็มีเสียงรบกวนที่ลดลง รองรับกับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดได้ถึงระดับแก๊สโซฮอล์ E20 ระบบบังคับเลี้ยวเป็นพวงมาลัยแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า EPS Electronic Power Steering รัศมีวงเลี้ยวของรุ่น Smart ล้อ 16 นิ้วนั้นอยู่ที่ 4.9 เมตร ส่วนรุ่นพรีเมียมนั้นล้อ 17 นิ้วอยู่ที่ 5 เมตรพอดี ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมกับเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบคานบิดกึ่งอิสระ Torsion Beam พร้อมกับเหล็กกันโคลง มีการปรับปรุงเพื่อที่จะให้เน้นการขับขี่และการโดยสารให้นุ่มสบาย และลดแรงกระเทือนจากพื้นถนนด้านล่างนะครับ ส่วนระบบห้ามล้อนั้นเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ เสริมการทำงานด้วยระบบป้องกันล้อล็อก ABS Anti-Lock Braking System ระบบกระจายแรงเบรก EBD Electronic Brake Distribution ระบบเสริมแรงเบรก Brake Assist ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VSC Vehicle Stability Control ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC Hill Assist Control ด้านระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนั้น Veloz ใหม่ทั้ง 2 รุ่นย่อยจะมีถุงลมนิรภัยมาให้ 6 ตำแหน่ง ทั้งคู่หน้าด้านข้างและม่านถุงลมนิรภัย รวมทั้งจะมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาด้านข้างจากกระจกมองข้าง BSM Blind Spot Monitoring และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถแล่นผ่านขณะถอยหลัง RCTA Rear Cross Traffic Alert มาให้ ซึ่ง 2 ระบบนี้ผมถือว่าเป็นระบบพื้นฐานจำเป็นที่ควรที่จะมีในรถยนต์สมัยนี้ได้แล้ว แล้วก็ดีใจมากที่ Toyota ใส่มาให้ตั้งแต่รุ่นถูกสุด แต่เฉพาะรุ่นพรีเมียมนั้น Toyota จะเพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีกระดับด้วยแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยก่อนการชน Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมกับดึงพวงมาลัยกลับ LDA with SA Lane Departure Alert with Steering Assist และก็มีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ AHB Auto High Beam นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นครั้งแรกของ Toyota ในประเทศไทยที่มีการติดตั้งระบบเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนตัว FDA Front Departure Alert ไม่เพียงเท่านั้นยังเพิ่มระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี Pedal Misoperation Control หรือที่เราคุ้นเคยกันในระบบที่เรียกกันว่าระบบป้องกันเหยียบคันเร่งพุ่งไปชน 7-Eleven นั่นเองนะครับ All New Toyota Veloz เวอร์ชันไทยนั้นจะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยด้วยกันนั่นก็คือรุ่น Smart และรุ่น Premium หลักๆแล้วนะครับ ความแตกต่างจะอยู่ที่ขนาดของล้ออัลลอย รุ่น Smart นั้นจะใช้ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว ส่วนรุ่น Premium จะใช้ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว รุ่น Premium จะเพิ่มไฟตัดหมอกหน้า เพิ่มคิ้วกันกระแทกสีดำเป็น Side Door Decoration มาให้นะครับ แล้วก็เพิ่มการตกแต่งด้วยสปอยเลอร์รอบคัน รวมทั้งเพิ่มไฟ foot lamp มาให้ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ จะแตกต่างกันตรงที่ AC Register Knob นะครับ ของรุ่น Smart เนี่ยจะเป็นเรซินส่วนรุ่น Premium จะเป็นแบบโครม แล้วก็เพิ่ม PVM Switch มาให้ ส่วนหน้าจอของเครื่องเสียงนั้น รุ่น Smart จะได้หน้าจอแบบ 8 นิ้ว ในขณะที่รุ่น Premium จะได้หน้าจอเป็นแบบ 9 นิ้ว นอกจากนี้ด้านระบบความปลอดภัยนั้น รุ่น Premium จะเพิ่มแพ็กเกจ Toyota Safety Sense และ Panoramic View Monitor มาให้ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพิสูจน์กันต่อไปก็คือการเปลี่ยนมาใช้โครงสร้างวิศวกรรมจากขับล้อหลังมาเป็นขับล้อหน้า พร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ ในคลิปหน้าเราจะพาคุณไปลองขับกันสั้นๆ ในสนามของ TDEX ด้านหลังนะครับ ติดตามชมกันต่อเลยครับ